สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ 8 ตุลาคมนะคะสำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะ ก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ แต่ก็ยังสามารถยืนเหนือ 1,320 ได้นะคะ แล้วก็ส่งสัญญาณบวกมากขึ้นนะคะ เมื่อ ยืนเหนือ 1,320 ได้นะคะ ราคาทองคำก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบระหว่าง 1,320 ถึง 1,327 นะคะ ราคาทองคำปรับขึ้นมานะคะ เมื่อความขัดแย้งทางการเมืองของสหรัฐยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติลงได้นะคะ แต่ก็เริ่มมีสัญญาณบวกจากแผนของนายพอร์ตแมนนะคะ วุฒิสมาชิกพรรค รีพับลิกันนะคะ จากรัฐโอไฮโอ ซึ่งกำลังจัดทำแผนในการตัดลดงบประมาณแล้วก็ปฏิรูปภาษี ส่วนทางด้านจีนและญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของสหรัฐก็ได้เรียกร้องให้สภาคองเกรสรีบยุติความขัดแย้งนี้นะคะ แล้วก็ IMF ก็ออกมาเตือนผลกระทบนะคะ เมื่อประเทศกำลังพัฒนาแล้วเนี่ยเริ่มคุมเข้มในเรื่องของนโยบายการเงิน ถ้าเราดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ เราก็จะเห็นว่าในระยะสั้นนั้นอยู่ เป็นสัญญาณบวกมากขึ้นนะคะ เมื่อราคาสามารถทะลุผ่าน 1,320 ได้นะคะ ก็แนวโน้มว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะคะ ไปที่บริเวณแนวต้าน 1,335 แล้วก็ 1,350 เราก็ยังให้ trading long นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าแนวโน้มในช่วงนี้ก็เป็นขาขึ้น แล้วก็สามารถยืน 1,320 ได้นะคะ ส่วนแนวรับวันนี้นะคะ ก็มีที่บริเวณ 1,315 แล้วก็ 1,308 นะคะ แนวต้านที่บริเวณ 1,335 ถึง 1,350 นะคะ ก็ให้ trading long ในกรอบแนวรับแนวต้านสำหรับ การวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ